สวัสดีครับบาร์คู่บาร์เดี่ยวพกพาวันนี้ผมมินบารยองจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศฝึกท่า full planche นะทุกคน ก็สำหรับบรรยากาศฝึกในวันนี้นะครับจะเป็น weight เริ่มต้นนะครับสำหรับคนที่กำลังฝึก full planche อยู่ในท่าฝึก tuck planche นะว่าวันเนี้ยถ้าผมฝึก full planche นะครับเมื่อไหร่ผมถึงจะกางขาได้นะตอนนี้ผมทำได้แค่ tuck planche เองนะครับก็วันนี้เดี๋ยวมาดูบรรยากาศการฝึกของพี่จุกันเลยนะอยู่ในช่วงที่กำลังจะฝึกกางขาได้แล้วนะทุกคนเป็น weight การฝึกเปิดเข่าให้หัวเข่าชี้พื้นอยู่นะครับก็ใครที่กำลังจะฝึกกางขานะครับ weight การฝึกในวันนี้ก็อยู่ประมาณนี้เลยทุกคนคือต้องฝึกเปิดเข่านะครับโดยคุมหลังให้นิ่งให้ตรงขนานพื้นให้ได้ก่อนนะครับผมก็สำหรับผู้ฝึกนะครับก็พยายามโฟกัสกล้ามเนื้อสะบักหลังข้อต่อแขนหัวไหล่นะครับให้มากขึ้นมันก็จะช่วยคุมหลังคุมตัวเราให้ตรงให้นิ่งได้ขณะที่เราฝึกเปิดเข่านะครับทุกคนถ้าเราเปิดเข่าชี้พื้นจนแข็งแรงหรือว่านิ่งแล้วนะครับเราก็จะเริ่มเปิดขาได้มันจะมีความรู้สึกเล็กๆน้อยๆนะครับว่าเราจะสามารถกางขาหรือว่าถีบขาได้ก็ในบรรยากาศฝึกวันนี้นะจะได้เห็นนะครับพี่จุนะ ได้ฝึกเปิดขาเองโดยอัตโนมัตินะครับทุกคน ก็คือรู้สึกว่าแข็งแรงขึ้นและอยากฝึกเปิดขานะครับนี่เป็นไงทุกคนก็ประมาณนี้ครับลองเอาพี่จูไปเป็นแรงผลักดันหรือว่าแรงบันดาลใจในการฝึกดูนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบาร์คู่เดี่ยวพกพาวันนี้ผมมินบารยองจะพามาดูแนวทางการฝึกวิดพื้นตบหลังนะทุกคนแต่จะเป็น weight การฝึกที่เบานะครับซึ่งฝึกที่สูงนะเราจะไม่ฝึกบนพื้นนะครับ weight การฝึกเริ่มต้นนะครับควรจะฝึกจากที่สูงก่อนนะเพื่อกันหน้าแหกนะทุกคนก็มาดูบรรยากาศการฝึกกันเลยอันนี้เป็นการไล่ระดับแขนนะครับจะสังเกตได้ว่าคุณการกำลังฝึกไล่ระดับแขนด้วยการเอามือนะครับแตะตามจุดต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นข้างลำตัวนะครับหน้าท้องหรือว่าหน้าอกของเรานะครับก็สามารถเริ่มต้นได้พอเรามีความแข็งแรงหรือว่าเรามีความมั่นใจมากขึ้นแล้วนะครับก็จะเริ่มไล่ระดับการฝึกโดยการมาแตะที่ก้นนะครับทุกคนพอเรามาแตะก้นตัวเองได้แล้วนะเวทการฝึกสุดท้ายก็จะเป็นการตบหลังนะทุกคนก็คือจะใช้ความแข็งแรงกับใจนะครับไปพร้อมๆกันในกรณีที่เป็นมือใหม่นะครับผมก็แนะนำให้ฝึกที่สูงก่อนนะยังไม่ต้องไปรีบวิดที่พื้นนะครับพอเราฝึกจนที่สูงได้แล้วนะครับเราไล่ระดับแบบนี้นะเดี๋ยวมาดูกันอีกรอบนี่ไล่ระดับการแตะแบบนี้นะครับแตะท้องแตะข้างลำตัวแตะหน้าอกของเรานะครับสลับไปเรื่อยๆพอแข็งแรงขึ้นก็ไปแตะหลังแตะก้นนะครับคือไล่ความแข็งแรงไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบร้อนนะครับแล้วฝึกเวทสูงนะครับมันก็จะมีความปลอดภัยมากกว่าที่เราจะไปฝึกกับพื้นนะเพราะเวทการฝึกกับพื้นมันจะหนักกว่านะครับทุกคนก็ลองเอาไปเป็นแนวทางการฝึกได้นะครับเพื่อ save ตัวเองด้วยนะใครอยากฝึกวิดพื้นตบหลังนะก็เอา step นี้นะครับไปลองฝึกได้ขอบคุณครับ1 เดือนจากคนที่ไม่มีพื้นฐาน ปัจจุบันพัฒนามาได้ระดับนี้แล้ว เริ่ม